สั่งยายลงสั่งไม้ด้วยไม่สั่งจะโล2 ขีด
โล2 ขีด นอนนอน
นอนไม่ได้
นอนไม่ได้นะ กี่กิโล โอ้ยยังไง กิโล 2 ขีด
ขีดไหม
เฮ้ยยัง
แกตัดตีนออกแล้วได้เว้ย เกือบกิโล2 ขีด ก็แกได้มาให้แต่เช้าเพิ่งเดินไปเห็นเลยโอ้ยไปให้นนดูเห็ดดอกนี้ก็ อย่าเอาให้ไปให้ยาดูเลยนะ
อยาก
ใหญ่กว่าคนอีกใหญ่กว่าหัวคนอีกด้วย ของคนมีไทยนาคนได้
เดี๋ยว
เออ เฮ้เย็นดี
ใหญ่กว่านาคนอีกด้วยดอกเห็ด <laughs> ใหญ่กว่านาคนจริงๆเลย
เห็ดยักษ์
แม่มันหายไปแล้วนี่นะ
อยู่แล้วค่ะ
อยู่บนหลังคา
คือไปแล้วใครเลย
ร้อนตาย
หมดตาย
เออ
เอาให้มันใหญ่กว่ามือนะ
เออมันใหญ่กว่ามืออย่างนั้นเดี๋ยวโอ๊กมีหลับ รู้ขาที่ว่ามัน ไอ้นายทำขาโอ๊กมีหลับน่ะเอามือนั่นกันทำขาโอ๊กดอกเข้มมีหลับ
ยังไง
นี่ออมออมออมนี่นะ ออมตีนมันน่ะออมตีน แกว่าใครแกว่าแกได้3 ดอกแกให้ใครไปได้
โอ้
เลยแกมาให้
เข้ากันเนี่ยนะ
อยากกินอ่ะ กินสดๆเลย
แข็งเปิ๊กแกมาให้แต่เช้านี่ ทุกไปว่างไปเพิ่งเห็นนี่
นี่ขี้ผึ้งเนี่ย
ก็เฮ็ดขี้ผึ้งเทนี่ดิ
แล้วนั่นที่คิมไป
บอกว่าถ้า3 ดอกแกมาให้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนี่ให้มึงเอาไป200ยังว่าแล้วก็รู้ว่ามันละ รู้ว่า100นึงด้วย วันยาถ้าโรงพยาบาลขายกิโลละ100เอาแต่รับนี่เลย
สูง
10 เซน
26 เซน
เออ20เออ26
ตัดตีนไปแล้วเนาะ
อ่ะ
เท่าไหร่20
26 25 25 26คือกันเอาอะไรนี่ด้วยเมย์มันยาวกว่ากัน
อะไรเนี่ยนะ
เออ
27
27กับ26
7
ได้ได้ได้
กว่า
เอ้
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ